แม่มณีมาแล้ว กลับมาบันดาลโชคให้กับลูกค้า SCB แจกหนักจัดเต็มทุกเดือนทั่วไทย กับจี้ทองคำแม่มณี และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวยรวยรวยกันทั่วหน้า ทั้งลูกค้า SCB บุคคลธรรมดา ที่ใช้แอปแม่มณีรับชำระเงิน หรือนิติบุคคลที่มีเงินฝากบัญชีมณีมั่งคั่งลุ้นรับจี้ทองคำแม่มณีหนักหนึ่งบาทจำนวน หกสิบ รางวัล เครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัลทุกเดือน รวมมูลค่ากว่า สองล้านสามแสนบาท ยิ่งใช้มากยิ่งมีสิทธิ์มาก แต่เดี๋ยวก่อน รับสิทธิ์เพิ่มไปเลยสูงสุดถึง สาม สิทธิ์ เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆของธนาคารที่ร่วมรายการ รีบสมัครใช้งานแอปแม่มณี และบัญชีมณีมั่งคั่งอย่างด่วน หนึ่ง มิถุนายน หกห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า เพราะหนึ่งในผู้โชคดีอาจเป็นคุณ รอพบคาราวานแม่มณีลงพื้นที่แจกทองทั่วไทย โปรโมทแคมเปญสุดปังเหนือจรดใต้ พร้อมกิจกรรมสนุกๆได้เลย ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกเดือน รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท SCB ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 เจ็ด